สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวรวุฒิอินคมาครับ
ผมชัยวัฒน์ศาสตร์ใหญ่ครับ
ครับพวกเรามาจากชุมชนไทยชนะศึกจากชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไทยชนะศึกครับ
จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยครับวันนี้มา ร่วมกิจกรรมของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยว และกีฬานะครับ วันนี้เรามาในแนวคิดของเขาเรียกว่าเมนูพื้นถิ่น
เมนูพื้นถิ่น
กินปลอดภัยห่างไกล NCD
กินปลอดภัยทางไกล NCD วันนี้เมนูรังสรรค์ที่เราจะมานำเสนอชื่อยาวเลยนะครับชื่อว่าลาบปลาน้ำออสในสระมรกต
ครับวันนี้ เราใช้ปลาที่จากในของแม่น้ำเราเนี่ยฮะคือ วันนี้เรานำเสนอในเรื่องของปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ส่วนผสมก็คือในเรื่องของเครื่องเทศนะครับก็จะมีพริก มี ดีปลีนะครับแล้วก็มีหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็มีมะขวงอันนี้เป็นเฉพาะ อาหารถิ่นท้องถิ่นของเราเลยครับแล้วก็มีพริกนะครับ
พื้นถิ่นของเรา
มีมะนาวนะครับ แล้วก็มี เม็ดผักชีนะครับ
ไป
อีกเมนูหนึ่งเมนูเครื่องดื่มครับคุณหนึ่ง
เม นูเครื่องดื่มนะครับ ครับวันนี้นำภูมิใจนำเสนอจะเป็นเมนู มะขามตื่นตูมครับ มะขามตื่นตูม
ต้ม
<laughs> เพราะว่าเราใช้มะตูมครับผสมกับมะขามเปียก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวแล้วก็ผสม เราใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ขัดสีนะครับ
ปลาเขาเรียกอะไรลาบปลา
ใช่ครับ
น้ำออสในสระมรกต
ถ้าปลาน้ำออสในสระมรกตจะเป็นยังไง
แล้วก็ น้ำมะขามตื่นตุม
น้ำ มะขามตื่นตูม
จะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวติดตามชมครับ
มาติดตามชมครับ
ในเรื่องของลาบปลาน้ำออสในสระมรกตนะครับคือกรรมวิธีการทำคือเมื่อเราได้ปลามาแล้วเนี่ยปั๊บนะครับปลาสดๆปั๊บเราก็เอามาทำก็หมายถึงว่าขอดเกล็ด ขอดเกล็ด เกล็ดของเราเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งครับเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหารซึ่งเราจะเอาไปทอดกรอบในส่วนของเนื้อปลานะครับเราก็จะตัดหัวแล้วก็เอาก้างส่วนหนึ่งออกเสร็จแล้วเราเอาเนื้อปลาที่เราขอดเกล็ดแล้วครับไปแช่ในน้ำซาวข้าวซึ่งมันจะทำให้เนื้อปลาแข็งขึ้นแล้วก็หายคาวนะครับเสร็จแล้วเนื้อปลาเราก็นำมาสับให้ละเอียดนะครับรวมไปทั้งกระดูกเลยครับแล้วแต่ว่าเราต้องสับให้ละเอียด เสร็จแล้วเรานำเนื้อปลาทั้งหมดนะครับมาบีบคั้นด้วยน้ำมะนาวนะครับหมักน้ำมะนาวได้สักพักหนึ่งเราก็เอามาคั้นน้ำออกแต่น้ำตรงนั้นนะครับเราจะไม่ทิ้งครับ เนื่องจากว่าเมนูของเราคือเมนูลาบปลาน้ำออสน้ำออสนั่นหมายถึงว่าเป็นน้ำซุปที่เราจะกินคู่กับลาบปลาคือเราจะใช้ในส่วนของหัวปลาหรือเนื้อปลาบางส่วนที่เราทำนะครับไปเป็นเหมือนต้มยำหรือเป็นอะไรฮะแต่ส่วนน้ำที่เราบีบออกจากตัวละตอนลาบปลานะครับ อันนั้นคือเป็นน้ำที่มันออกรสชาติเปรี้ยวซึ่งเราจะเอาไปทำเป็นน้ำซุป ของการกินคู่กับลาบปลาอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าน้ำออสนะครับซึ่งมันจะทำให้ น้ำข้นคล้ายๆกับเวลาต้มยำแกงกะทิของคนภาคกลางที่เขาเวลาแกงกะทิเขาก็จะเอากะทิใส่แต่ว่าเราใช้ในเรื่องของน้ำออสซึ่งมันก็ยังมีเศษ เนื้อ ของปลาติดไปบ้างจะทำให้การกินแล้วจะได้รสชาติละมุนลิ้นอีกอย่างหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับเมนูของเราเสร็จแล้วเรียบร้อย
เป็นอันเสร็จ แล้วครับเป็นไงบ้างครับคุณหนึ่ง
นำเสนอครับเมนู ลาบปลาน้ำออสในสระมรกตสระมรกตของเรานี่ครับนี่คือตัวแทนของสระมรกตนี่คือใบบัวนะครับ
ครับ อืม ครับแล้วก็
แล้วก็เครื่องดื่มของเราเป็นมะขามตื่นตูม และถ้าอยากชิมขอเรียนเชิญมาเลยที่ชุมชน
ครับ จะได้ชิมแบบนี้เลยหรือจะมาร่วมเก็บผักหรือมาทำอาหารกับเราก็ได้
ไทยชนะศึก ได้เลยครับ
ครับ วันนี้เราก็คง
แล้วก็
ปิดฉาก
ปิดฉากครับ เหนื่อยแล้วไปพักก่อน
<laughs> ครับ เหนื่อย ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ